สวัสดีครับ BTimes กับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับ วันนี้เราอยู่ในสตูดิโอเล็กๆ นอกสถานที่ แต่ว่าตรงข้ามกับสวนรถไฟในสถานี PTT Station ไม่ได้มาเติมน้ำมันครับ แต่มาดูนี่ตู้ Swap แบตเตอรี่ของ Swap and Go นะครับ เปิดมาแล้วปีหนึ่งสตาร์ทอัพธุรกิจรายนี้กำลังจะไปต่อในปีนี้ที่น่าสนใจอย่างมากๆนะครับ และต้องคุยกับคุณขวัญ ซึ่งก็คือคุณอาวีมาศ สิริแสงทักษิณนะครับ ท่านเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท Swap and Go จำกัด Swap and Go เปิดมาได้ปีหนึ่งแล้ว และกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ 2 Swap and Go คืออะไรครับ
ค่ะ Swap and Go นะคะเป็นบริษัทภายใต้ PTT Group ค่ะ แล้วก็ทำเรื่องแบตเตอรี่ swap platform สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เราก็คือทำตู้ทำแบตมีแอปพลิเคชันสำหรับสลับแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะ
ก็แสดงว่าคนที่จะเป็นลูกค้าของทาง Swap and Go ได้ก็คือต้องเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้า
ใช่ค่ะ
เอาแล้วอย่างนี้เรามีทำเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าของเราด้วยไหมครับ
ในรุ่นแรกอะค่ะเป็นรุ่นที่เรา import มาจากประเทศจีน เป็นของเราเองแล้วเราก็ให้เช่าใช้ ก็คือสามารถเช่าแบตเตอรี่แล้วก็เช่ารถของเราเป็นรายเดือนไปแล้วก็ไปใช้ได้ ตอนนี้เราเน้นเรื่อง swap แบตเพื่อเราจะ create network ของแบตเตอรี่ swap แล้วก็ standard ของแบตเตอรี่ แล้วก็เพื่อให้ OEM ไทยนะคะ
ครับ
มาสามารถที่จะมาปรับ fine tune ให้รถของเขาใช้กับแบตเตอรี่ของเราได้ เพราะเราอยากจะเป็นคนที่ provide เรื่องแบตเตอรี่สำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
ผ่านมาเข้าสู่ปีที่ 2 เราประเมินได้หรือยังครับว่าเป้าหมายเราไปถึงแค่ไหน
ก็หวังว่าจะเห็นอะไรที่มันตื่นเต้นแบบเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
ครับ
ในแบตเตอรี่รุ่นใหม่ ตู้รุ่นใหม่ แล้วก็รถที่ตอบโจทย์ไรเดอร์มากยิ่งขึ้น ตัว Product รุ่นใหม่ที่เราจะพัฒนาให้ความเร็ว ความแรง แล้วก็ range ของการสลับแบตหนึ่งครั้งเนี่ยมันวิ่งได้ไกล มากมากกว่า 100 กิโลเมตรเนาะเพราะว่าเรามั่นใจแล้วว่า Product มันใช่ เพียงแต่ว่ารอให้มัน ready แล้วก็ launch เป็นแบบจำนวนเยอะภายในแบบครึ่งปีหลังนี้ค่ะ แล้วก็รวมถึงแอปพลิเคชันที่เราอัปเกรดขึ้นให้สามารถที่จะแบบครอบคลุม service หลาย ๆ อย่างมากยิ่งขึ้น
ปัจจุบันกี่จุดแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้มีอยู่ 20 จุด จะเพิ่ม 30 จุดในภายในครึ่งปีแรก
เพราะฉะนั้นโดยกลยุทธ์ของเราคือเราจะเน้นขยายจุด หรือว่าจะเน้นเรื่องของพัฒนาแบตเตอรี่ให้ swap ได้นานและใช้ได้นานกว่า
สองอย่างเลยค่ะ
สองอย่างเลยเหรอ
สองอย่างเลย เพราะว่าปตทเนี่ยทำทั้ง EV value chain เรามีทีม
ครับ
R&D ของปตทเองที่ดูเรื่องพัฒนาแบตเตอรี่อยู่แล้ว ส่วนเรื่องlocation เนี่ยแน่นอนเรามี OR เป็น partner
อ๋อ
เราก็เป็น strategy อยู่แล้วว่าเราพยายามที่จะตั้งตู้ของเราให้ครอบคลุมพื้นที่ที่มีไรเดอร์ของเรามากที่สุด
ซึ่งอันเนี้ยน่าสนใจมาก เพราะว่าเราจะเห็นได้ไงครับว่าพื้นที่ไหนที่เราจะเน้นการตั้งเป็นพิเศษ
คือเราอ่ะมีทำเรื่องนี้มาแบบ 2 ปีเนาะเราก็มีpartner
ครับ
ที่ทำ Delivery ก็เราก็มีแชร์ข้อมูลกันเหมือนกันว่าจุดไหนที่เป็น hotspot ในการสลับแบตเราก็จะไปตั้งไว้ตรงนั้น แล้วเราก็มีตู้ของเราเอง เราก็มีเก็บ Data เหมือนกันว่าโซนไหนคนไป swap เยอะ swap น้อย แล้วก็จากที่ผ่านมาที่เราเคยทำ swap มาตอนแรกๆอ่ะก็มีคนไปหมดแบตกลางทางค่อนข้างเยอะแต่พอแบบผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เขาปรับตัวได้
อ๋อเลยฮะ แล้ว
ไม่มีปัญหานี้ แล้วก็ถ้าอีกหน่อยเรามี location ให้สลับเยอะ
ครับ
มันก็จะไม่มีปัญหานี้เลย เขาก็จะสามารถวิ่งได้แบบหลากหลายจุดมากยิ่งขึ้น อีกอย่างหนึ่งมันอยู่ในปั๊มน้ำมัน เราพยายามเลือกปั๊มที่มี hotspot แหละ ถ้าอันไหนไม่ค่อยมีเราก็อาจจะยังตั้งไว้เป็น
hotspot
second priority
เรากลับมาดูใน1ปีกันก่อนนะครับว่าปริมาตรไอ้เจ้าขนาดแบตปัจจุบันเนี่ยแล้วทำไมมันถึงเกิดสิ่งที่ต้องพัฒนากันต่อครับ
ก็รุ่นแรกเป็นรุ่นที่เราอยากจะมา test ตลาดให้เร็วเราเลย import มาจากจีนเลย
อ๋อ
คนจีนเขาขับกันไม่เร็ว <laughs> แล้วก็แบตเตอรี่เขาอะคือเล็กกว่าตอนที่เราพัฒนาอยู่ครึ่งหนึ่งมันจะเร่งได้ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 60 แล้วก็ระยะทางก็ได้ประมาณ 50 กิโลเมตรต้องไปสลับ 1 ครั้ง
อ๋อ
นี่เราพบว่าลูกค้าบอกว่า ไม่ได้คือแบบว่าหนึ่งคือขอเร่งแซงรถเมล์ได้ไหมอะไรเงี้ยอ๋อถ้าเกิด 50 เดี๋ยวมัน
มันไม่พ้น
อืดๆมันไม่พ้นขอสัก 70อ่ะรุ่นใหม่ของเราคือ
<laughs> มันไม่พ้น
70 up ทุกคัน
เหรอฮะ
ต้องเร่งได้ 70 บางคันจริงๆก็มี up ไปถึง100แต่เราไม่อยากให้มันแรงมากมันอันตราย
แรงไป อ๋อ
ใช่ แล้วก็ระยะทางเนี่ย ถ้าอยู่ cruising speed อยู่ประมาณ 45-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะได้ range 120 กิโลเมตร up ก็คือเรียกว่าตอบโจทย์ ถามว่าทำไมไม่ทำไปไกลกว่านี้เราคิดว่า
นั่นสิ
cost ไม่ได้
คอสไม่ได้
cost ไม่ได้ น้ำหนักแบตเตอรี่หนักเกินไป
เลย อ่าฮะอ่า
เนี่ยความร้อนของแบตเตอรี่ถ้าลูกใหญ่มากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
มันมีเรื่อง safety factor อะไรต่างๆด้วย
กระซิบถามนิดนึงอย่างราคาปัจจุบัน แพงไหมครับ
ราคาปัจจุบันเราว่าราคาดีมากเลยนะ
ครับ
ปัจจุบันรุ่นปัจจุบันที่วิ่งได้ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะค่ะ ก็เราให้เช่าอยู่สลับแบต unlimited เราก็ได้รถไปเช่าด้วยไปใช้ด้วยต่อเดือนก็
ครับ
3,000 บาทต่อเดือน
อันนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ตั้งต้นมาถูกไหมครับแต่ที่เมื่อสักครู่คุณขวัญบอกว่ามันจะถูกพัฒนาได้หนึ่ง
ใช่ อืมอืม
อัตราเร่งดีขึ้น
ใช่
แซงรถเมล์ได้แล้วสบายเลยนะ
น่าแซงรถเมล์ได้
ระยะทางในการวิ่งได้ไกลมากขึ้น
ค่ะ
แสดงว่าราคาก็ต้องเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
เพิ่มขึ้นก็จะตกอยู่ที่วันละประมาณเปลี่ยนเป็นวันแทน
เปลี่ยนเป็นวัน
180 บาทต่อวันแต่ก็
วันละ 180 บาท
เดือนหนึ่งก็จะอยู่ที่ 4,500 ประมาณนี้
ครับ
ซึ่งเราคิดว่าสำหรับไรเดอร์ที่เป็น professional rider ใช้รถหาเงินอย่างเงี้ยเนาะขวัญคิดว่าพอยังพอได้อยู่
ใช่ สมมุติคนที่เขาใช้แบบรถน้ำมันก็ทั่วไปรถมอเตอร์ไซค์น้ำมันทั่วไปแล้วพอเขามาเห็น Swap and Go เนี่ยเขาต้องคิดละค่าใช้จ่ายจะเป็นยังไงเติมที่ต่อนึงเป็นยังไงค่าประกันจะเป็นยังไงตรงนี้เราเคยเปรียบเทียบกันไหมครับว่าประโยชน์ที่ได้คืออะไร
อืม ก็ เคยเปรียบเทียบนะคะ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าอย่างแรกเลย maintenance น้อยกว่าแน่นอน แล้วเราก็ cover อยู่ในราคาค่าเช่าแบตเช่ารถของเรา
ครับ
ค่ะ ค่าเชื้อเพลิงเนาะของเราอ่ะประมาณ 80 บาทต่อวันสลับได้ unlimited เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะสลับ 2 ครั้ง 1 ครั้ง 3 ครั้งก็ 80 บาท แต่ถ้าเติมน้ำมันเนี่ยเข้าใจว่า 3 ลิตรเนาะ let's say ลิตรละ 30 บาท มันก็คือ 90 บาท ครั้งละ
ใช่
90 2 ครั้งก็ 180ลองคำนวณดูมันก็เป็น 2 เท่า
เพราะฉะนั้นแสดงว่าแบตเตอรี่ที่เรากำลังพัฒนาออกมาใหม่เนี่ยถ้าพูดตรงๆแล้วเรากำลังจะจับเข้าไปที่กลุ่มไหนหลักสำคัญเลย
กลุ่ม Delivery Rider
Delivery Rider
ใช่
อันนี้จะเป็นกลุ่มหลักละ
เป็นกลุ่มหลักเพราะเรามองว่าเขามี
ครับ
behavior ที่ไม่สามารถรอชาร์จได้เลย
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องการความรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเรามีสถานที่มีการสลับแบตที่พร้อมชาร์จอยู่แล้วสลับแบตไวไปได้เร็วเป็นคอนเซปต์ของเราก็คิดว่าคอนเซปต์ปัจจุบันนี้ตั้งแต่เริ่มเลยเราสลับแบตไวไปได้เร็วนะคะ
คอนเซ็ปต์ใหม่ ครับ เอาละครับตอนนี้แบตเตอรี่หมดแล้วจะทำไงครับ
ค่ะแบตเตอรี่หมดแล้วเราก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ
ครับ
เราสามารถจองผ่านแอปพลิเคชันได้นะคะ หรือว่าสามารถที่จะไปสแกนที่หน้าตู้ได้เลยนะคะ
QR code นะฮะ
ใช่ เราก็หยิบแบตนะคะที่มันใกล้หมดแล้ว
ครับ
แล้วเราก็มาสแกนตู้ที่มันว่างอะค่ะ
อ่ะ
ก็จะเปิดออกมาให้เราเอาแบตใส่เข้าไป
อ๋อครับ แล้วก็ปิด
พอ เราก็ปิดค่ะ แล้วมันก็จะเปิดมาอีกช่องหนึ่งเพื่อให้เราใส่แบตที่เหลือ
อีกช่องหนึ่ง
เอาแบตที่เต็มมาค่ะ
ครับครับ
เราก็เอาแบตที่เต็มอะค่ะ
มาใส่
มาใส่ในรถ
อ๋อ
แล้วเราก็เอาแบตอีกก้อนหนึ่งค่ะ
ครับ ฮะ
ไปใส่ในตู้เมื่อกี้
ในตู้เมื่อกี้โอ้โห
ใช่ มันก็จะเปิดมาอัตโนมัติให้เราใส่ค่ะ
ครับ แล้วเดี๋ยวก็รอให้มันเปิดมาอีกตู้หนึ่ง
รอให้มันเปิดออกมา อันที่เต็มมันก็จะเปิดมาให้เรา เย
โอ่้
อันนี้ก็คือ
ครับ
เรียบร้อย
แล้วก็มาใส่
อันที่เต็มก็จะ
ครับ
เรียบร้อย
ง่ายๆ
ง่าย
เห็นไหมชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย
ง่าย ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ แล้วก็แบบนี้เป็นเรียกว่าแบบ hot swap ก็คือไม่ต้องใช้ปลั๊กเสียบละเสียบใส่เข้าไปเลยได้
ครับ อ๋อครับมันถือได้บอกว่าเป็นแบตเตอรี่แบบชนิดที่ ready to use
ใช่ ready to use มาถึงปุ๊บ มั่นใจว่ามีแบตที่ชาร์จเต็มละไม่ต้องรอชาร์จ
ไม่ต้องรอชาร์จ แล้วก็ที่คุณขวัญบอกว่าเป็นตู้ใหม่คือตู้ไหนฮะ
ค่ะ ตู้ข้างๆค่ะ
ข้างๆนี่นะฮะมาดูกันนะครับอันนี้ถ้าดูจากสายตาแน่นอนครับทำไมตู้ใหม่มันถึงเตี้ยกว่าตู้เก่า
เพราะว่าแบตเตอรี่ของเรารุ่นใหม่อาจจะหนักขึ้นกว่าเดิม เราก็ดูแล้วว่าถ้ามันสูงเกินไปอาจจะยากใส่ยากก็ให้มันเตี้ยลงมานิดนึง แล้วก็ช่องใส่ก็จะใหญ่ขึ้นนิดยาวขึ้นลึกขึ้น
อ๋อ
เพราะว่าแบตก้อนใหม่อ่ะจะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งนะครับว่ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าที่จะใช้แบตกับ Swap and Go เนี่ยจะต้องเป็นสเปคเดียวกัน
ใช่
อ๋อ
ใน U-Box ต้องสามารถ communicate กันได้ แล้วก็ sizing ได้ค่ะ
ครับ ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มี 3 แบรนด์ละที่ทำได้
ที่ร่วมทำกับเราแล้ว
ใช่
แผนในอนาคตล่ะครับคิดว่าแต่ละแผนที่จะต้องขยายต่อทั้งจุด swap เอ่ยทั้งการพัฒนาแบตเตอรี่มากขึ้นหรือแน่นอนครับเกิดอยู่ดีๆมี demand หรือความต้องการแบบก้าวกระโดดขึ้นมาเราจะทำยังไง
จริงๆอันนี้เป็นแผนของ ทีม EV Value Chain เลยว่าเรากำลังดูเรื่องพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ
แล้วก็เรื่องผลิตในประเทศไทยให้เร็วที่สุดเนาะ
ครับ
ว่าเมื่อไหร่เราผลิตได้ก็หมายความว่า เราจะมี supply เพียงพอที่แบบควบคุมได้เองในประเทศ อันนี้ก็ดูอยู่สำหรับวันที่มันจะก้าวกระโดด เราก็มองไว้สำหรับ2 ปี ปี 2 ปีข้างหน้า
คนต่างจังหวัดถ้าเขาดูตอนนี้เขาก็อยากใช้นะครับเรามีแผนสำหรับคนต่างจังหวัดด้วยไหมฮะ
ใช่ เคยไปเชียงใหม่ เคยไปออกงานที่เชียงใหม่ก็ให้ได้รับความสนใจค่อนข้างเยอะ
เป็นไง ครับ
ก็เชียงใหม่ก็ดูเป็น target จังหวัดที่เราก็อยากจะไปเป็นลำดับถัดไปเนาะมีเชียงใหม่ภูเก็ต
ครับ อืม
พัทยาอย่างนี้ก็เล็งๆอยู่ว่าจะเป็นที่ไหนดีแต่คิดว่าไปเป็นเมืองเมืองที่มี
อ๋อ ครับ
demand เพราะว่า swapping อ่ะต้องการ
อ่าฮะ
demand ประมาณนึง
Swap and Go จากนี้ไปที่บอกว่าเป็นพลังงานสะอาดเพื่อทุกคนเนี่ยนะครับอันนี้คือเป็น motto ของเราเลยเนี่ยนะฮะ
ใช่
เรากำลังจะบอกว่าคนที่จะใช้ ผลิตภัณฑ์ของเราบริการของเราเนี่ยนะครับจะร่วมรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยยังไง
จริงๆ แค่ใช้อะก็รักษาแล้วนะ
อ่า
เออคือตอนแรกอะจะบอกว่าขวัญก็ดีเบตกับตัวเองเหมือนกันเนาะว่าแบบเออมัน
ครับ
clean จริงไหมเพราะหลายคนพูดแบตเตอรี่ clean หรือเปล่าวิธีผลิตมาอย่างเงี้ย
ใช่ เออครับ
อันนึงที่ขวัญคิดว่ามัน clean แน่นอนคือมันไม่ปล่อยควัน
ไม่มีควันเลย
มันไม่แบบไม่ขับไปไหนแล้วก็ทุกคนต้องสูดมันเข้าไปอย่างน้อยถ้ามันอยู่ใน
อืม ครับ
area ที่เรา control ได้
อืม อ่า
เรามีโรงงานที่เรา control เรื่องแบบสิ่งแวดล้อมได้อะ
ครับ
มันอยู่แค่ตรงเนี้ย
อ่า
แล้วเราก็ clean มันได้เพราะฉะนั้นคือคนที่ใช้แค่ใช้แล้วอะ
อื ม ครับ
ก็ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมแล้ว
อ๋อ
ลด PM
อ่า
นอกจากรักษาสิ่งแวดล้อมอะ
อืม
ก็ยังทำให้คนที่เดินไปเดินมา
อืม
ไม่สูดควันพิษเข้าไป ก็ช่วยทำให้คนสุขภาพดีขึ้นด้วยมันเอฟเฟกไปหมดเลย
ครับ อืม
คนที่
อ่า
เป็น
ครับ
ไรเดอร์มาใช้รถเรา เราก็พยายามทำราคาให้เขาได้มี
อ่าฮะ
saving
อ๋อ
เขาก็ win-win สามารถที่จะมี saving ไปได้อย่างเงี้ยอย่างที่แบบขนาดรุ่นเก่าที่แบบเป็นแบบไม่เร็วมากก็ยังมี
ครับ เออ อ่าฮะ
Grab หลาย ๆ คนยังใช้อยู่
อ๋อเหรอฮะ
โอ้เราก็รู้สึกว่าโอเคขนาดเราไม่ยังไม่พัฒนาใหม่บอกเขารอก่อนก็หลายคน
อ๋อ ครับ
ก็อยากใช้ของเรา
เนี่ยผมไม่อยากให้แค่ไรเดอร์เท่านั้นนะฮะอยากให้พี่วินมอเตอร์ไซค์ตามปากซอยเขาใช้ด้วย
อุ๊ยจริงๆอ่ะวินมอเตอร์ไซค์ก็เป็นกลุ่มที่เรากำลัง study อยู่ว่าอาจจะเป็น
ใช่ไหม
next ถัดไป
อ๋อ
เราก็มีมองรุ่นมอเตอร์ไซค์บางอันสำหรับพี่วินเหมือนกัน ก็ partner เราก็มีแบบไป
อ๋อ
launch กับพี่วินแล้วก็มี
เหรอครับ
ใช่
ผลตอบรับเป็นยังไง
ชอบ
เหรอฮะ
เพราะว่ามันแบบมันเงียบเนาะไม่มีควันเขาเองก็ไม่ต้องสูดควันพิษอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในช่วงแรกมันก็ราคาถูกมากเขาก็ยังชอบอยู่อะไรเงี้ยก็แต่เดี๋ยวต้องดูว่าพอเราชาร์จเงินแล้วราคาเท่าไหร่ที่เขารับได้
อืม อ่าฮะ
แต่เท่าที่เราดูแล้วอะ pricing ของรถอะน่าจะพอทำได้อยู่
ครับ ขอบคุณนะครับคุณขวัญครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ